ถึงแม้ว่า Maybach นั้นจะอยู่ในฝั่งของเบนซ์มานาน แต่ว่าก็ไม่เคยเจาะตลาดกลุ่มรถยนต์พลังงานไฟฟ้าเลย ในที่สุดก็ออกมาอย่างเป็นทางการ แต่จะมีเฉพาะตัวถัง เอส ยู วี ในชื่อ Mercedes Maybach EQS SUV มาดูกันเขาปรับตรงไหน งานดีไซน์ภายนอกมองปุ๊บรู้เลยว่า Maybach ชัวร์ก็คือกระจังหน้าที่จะมาเป็นแบบเส้นแนวตั้ง แต่ว่าไม่ใช่กระจังหน้าจริงๆ แต่จะเป็นกราฟิกต่างๆที่กัดลายให้มันดูหรูหราขึ้น ส่วนไฟหน้า Multi-Beam แอล อี ดี ก็จะมีการเสริมด้วยสีฟ้าเพื่อความหรูหรา เช่นเดียวกับกันชนหน้าก็จะมีการตกแต่งโครเมียมหลายจุด พร้อมกับช่องบริเวณซ้ายขวาที่ไม่ใช่ไฟตัดหมอกหน้า จะมาเป็นแบบโลโก้ประจำ Maybach เลย ส่วนด้านข้างแน่นอนนะครับว่าก็ตกแต่งคิ้วโครเมียม พร้อมกับเสากรอบคู่หน้าเป็นแบบโครเมียมเช่นกัน รวมถึงมือจับประตูที่มาเป็นแบบซ่อนรูปเหมือนกับตระกูล EQ หลายๆรุ่น ส่วนล้ออัลลอยอย่างที่เห็นนี้นะครับก็จะมีทั้งขนาด ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นิ้ว ลวดลายนั้นอนุรักษ์นิยมมากๆ ขณะที่ด้านหลังนั้นก็จะมีการตกแต่งกันชนท้ายใหม่ให้มันดูหรูหราหมาเห่ากว่าเดิม เช่นเดียวกับสปอยเลอร์หลังที่จะมาเป็นแบบเอกลักษณ์ของ Mercedes-Benz และจะมีสี two-tone ให้เลือกอีกเยอะ ซึ่งจะมีกี่สีนั้นดูตามนี้ได้เลย ภายในห้องโดยสารมีการอัปเกรดให้มันหรูกว่า EQS SUV ปกติ แน่นอนนะครับว่าหน้าจอขนาดใหญ่โตนั้นก็จะมาเป็นแบบกราฟิกเวอร์ชันหรูเลย ก็คือมีโลโก้ Maybach อยู่ข้างใน ส่วนพวงมาลัยนะครับก็ตกแต่งด้วยสีดำเงาเป็นหลัก พร้อมกับวงนอกก็จะมีการเสริมด้วยวัสดุดังกล่าวก็ถือว่ามันก็แปลกๆดีเหมือนกันนะครับ ปกติก็จะแซมแค่ด้านบนด้านล่างอันนี้มาทั้งวง แล้วก็ลายไม้เองตรงกลางนั้นก็จะทำให้ดูพิถีพิถันมากขึ้น เช่นเดียวกับแผงแดชบอร์ดสีน้ำตาลที่จะระบุมาซ้ายขวา และดูเหมือนว่าไม่ได้มีแค่สีนี้เท่านั้น ยังมีสีขาวมาให้เลือกตามสไตล์ของตระกูล Maybach อีกเช่นกัน ยังไม่พอนะครับ ตัวแป้นเหยียบเองก็จะมีโลโก้ของ Maybach มาให้ เช่นเดียวกับไฟบริเวณพื้นของด้านนอกรถ ก็ถือว่าให้มาแบบสมศักดิ์ศรีของตระกูลนี้เลย ข้างในห้องโดยสารต้องเรียกว่าอัครยานยนต์อย่างแท้จริง เพราะว่าให้ข้าวของมาไม่มีขาดเลยแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่ว่าจะเป็นชุดลำโพงจาก Burmester ถึง สิบห้า ตัว พร้อมด้วยหน้าจอสัมผัสที่มีขนาดใหญ่สะใจถึง สิบเอ็ดจุดหก นิ้ว แล้วก็จะมีไฟ Ambient Light ถึง สองร้อยห้าสิบสาม สีปรับสีได้ตามใจชอบ แล้วก็เบาะนั่งนะครับ ก็จะมีพนักพิงศีรษะสองชั้น โดยจะมีพนักพิงส่วนนอกสำหรับรองหัวให้นุ่มขึ้น พร้อมนี้นะครับ ตัวบริเวณเบาะตรงรองหลังนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นแบบเดียวกันนี้ทำให้รองหลังนั้นสบายขึ้น ยังไม่พอนะครับ แผงกลางก็จะมาพร้อมกับช่องสำหรับใส่แชมเปญ แล้วก็จะมีช่องเก็บของมาให้ รวมถึงแผงจอสัมผัสสำหรับควบคุมระบบต่างๆภายในรถ แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย แล้วก็จะมีที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งอีกจุดหนึ่งก็จะวางสำหรับแชมเปญโดยเฉพาะ ก็เรียกได้ว่าอุปกรณ์ความสะดวกสบายทุกอย่างนี้ก็สมกับเป็นมาตรฐานของ Maybach เป็นอย่างดี อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเบาะนั่ง แน่นอนนะครับว่ารุ่นนี้นะครับก็จะให้เบาะหนังมาเป็นแบบ Nappa ซึ่งจะให้ผิวสัมผัสที่ดีกว่าหนังธรรมดา แต่ทีนี้หนัง Nappa ที่ใช้นะครับก็จะทำจากพืชที่จะเป็นแบบรักโลกนิดนึงนะ เพราะว่าคอนเซปต์ของรถยนต์รุ่นนี้ก็คือเน้นรักโลกเป็นหลักนั่นเอง ซึ่งสอดคล้องกับช่วงหลังๆมาเนี้ยที่จะใช้เบาะหนังที่ไม่ได้ทำจากพวกหนังวัวหนังอะไรต่างๆ ที่ต้องฆ่าสัตว์ถึงจะเอามาทำเป็นหนังได้ อันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการรักโลกอีกวิธีหนึ่ง และเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายสูงสุด อากาศก็ต้องมีการปรับปรุงด้วยเช่นกัน ซึ่งจะเป็นแบบระบบปรับอากาศอัตโนมัติ ที่จะสร้างกลิ่นให้ดูลื่นลม อีกทั้งก็ยังมีระบบกรองฝุ่นแบบ HEPA ซึ่งจะกรองได้ดีมากถึงชนิดที่ว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่สามารถทำอะไรได้ โดยโทนสีที่ใช้นะครับ โดยรวมแล้วจะเน้นสีน้ำตาลเป็นหลักก็คือ ท่อนบนจะเป็นน้ำตาลอ่อน ท่อนล่างก็จะเป็นน้ำตาลเข้มตามสูตร ส่วนขุมพลังถึงแม้ว่าทาง Press Release ของ Mercedes-Benz จะไม่บอกว่ากำลังแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่ แต่จากที่สืบมาพบว่ากำลังจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดสี่ กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง กำลังรวมอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบแปด แรงม้า แรงบิด เก้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร รองรับการชาร์จปกติ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง ส่วนชาร์จไวจะอยู่ที่ สองร้อย กิโลวัตต์ต่อชั่วโมง วิ่งตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี อยู่ที่ หกร้อย กิโลเมตร แน่นอนว่ามีเฉพาะระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเท่านั้น อีกทั้งรหัสที่ขายนั้นมีอยู่แค่แบบเดียวครับ นั่นก็คือ อี คิว เอส หกแปดศูนย์ นั่นเอง พอแปะตา Maybach ทั้งทีสิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือการโดยสารที่ราบรื่น ดังนั้นนะครับจึงต้องใส่ช่วงล่างที่จัดหนักจัดเต็มก็คือเป็นแบบช่วงล่างถุงลม Airmatic พร้อมระบบช่วยควบคุมการทรงตัว เอ ดี เอส Plus เพื่อให้รถนั้นสามารถทรงตัวได้นิ่งขึ้น แถมยังสามารถเลี้ยวล้อหลังได้ต่ำสุดอยู่ที่ สี่จุดห้า องศา สูงสุดอยู่ที่ สิบ องศา แต่สามารถสั่งเพิ่มได้เป็น สิบเอ็ด องศาขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสั่งรุ่นย่อยไหน อีกทั้งก็ยังมีการปรับปรุงเก็บเสียงให้ดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อให้สอดคล้องกับคาแรคเตอร์ของรถที่จะเน้นการโดยสารเป็นหลักนั่นเองสำหรับ Mercedes-Maybach EQS SUV จะเริ่มทำตลาดในเร็วๆนี้ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วงของไตรมาสสามนั่นแหละ เอาเป็นว่าประเทศไทยเข้ามาขายเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบกันอีกทีนึงนะครับ